สโมสรการฝึกพูดจุดความหวัง สร้างพลังสร้างแรงใจให้ฝึกฝน ดุจแสงเทียนส่องประกายภายในตน ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคสู่หลักชัย ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมา พันตำรวจเอก สว่าง สิทธิวัง ได้นำความรู้ความสามารถทั้งจากงานราชการและประสบการณ์ในการฝึกพูดมาใช้ในการบริหารงาน เพื่อนำพาสโมสรให้มีความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆ รวมถึงสร้างผลงานวิชาการ ดังนี้ 1. จัดทำปฏิทินประจำปี 2565 แบบล้านนา เพื่อมอบแก่สมาชิกและประชาสัมพันธ์สโมสร 2. จัดทำปฏิทินการทำงานในรอบ1 ปี เพื่อวางแผนในการทำงานให้เป็นระบบ มีความชัดเจน และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 3. ได้ร่วมกับคณะกรรมการสโมสรจัดทำหนังสือขึ้นจำนวน2 เล่ม โดยได้รับการสนับสนุนจากทุกๆฝ่าย ได้แก่ หนังสือประโยชน์ของการฝึกพูด โดยได้แต่งคำกลอนเกี่ยวกับการฝึกพูด การวิจารณ์ และได้รวบรวมคำกลอน คำคมต่างๆในสโมสร รวบรวมคำสุภาษิต อุปมา อุปไมย สำนวนไทย มาใส่ไว้ในเล่ม เพื่อแจกจ่ายให้กับสมาชิก และผู้ที่สนใจได้ใช้ในการประกอบการฝึกพูด จัดทำหนังสือความรู้เกี่ยวกับฝึกพูด โดยได้รวบรวมบทความบทฝึกต่างๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพื่อให้สมาชิกได้มีความรู้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น มีข้อมูลหลากหลายในการนำมาเป็นตัวอย่างในการทำบทฝึก และทำให้สมาชิกที่เข้ามาเพียงปีแรกสามารถสำเร็จถึงบทที่ 12 ซึ่งเป็นบทสูงสุดของสโมสรได้จำนวนหลายคน 4. ศึกษาหาข้อมูลและร่วมพัฒนาการฝึกพูด บทที่ 9 การใช้ศัพท์สำนวนขึ้นมาใหม่เพื่อให้สมาชิกได้ฝึกพูดตามหลักสูตรของสโมสรได้ครบทั้ง 12 บท 5. ปรับปรุงแบบฟอร์มต่างๆ เพื่อให้การฝึกพูดมีประสิทธิภาพได้มาตรฐานตามหลักสากล 6. จัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็น เช่น เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 7. จัดทำทำเนียบสมาชิกสโมสร โดยได้รวบรวมข้อมูลจากหนังสือสถาปนาปีต่างๆ และนำมาใส่ไว้ในหนังสือสถาปนาให้เป็นปัจจุบัน 8. จัดฝึกอบรมการเป็นผู้วิจารณ์ การแข่งขันการโต้วาที การแข่งขันการพูดแบบฉับพลัน การแข่งขันการพูดแบบเตรียมตัว 9. มีการแลกเปลี่ยนวิทยากรบรรยาย ระหว่างสโมสรฝึกพูดเชียงใหม่ กับสโมสรฝึกการพูดแห่งลานนาไทยเชียงใหม่ เพื่อแลกเปลี่ยนด้านวิชาการ ตลอดจนเข้าร่วมการแข่งขันการโต้วาที ทีมผสมระหว่างสองสโมสร เชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน 10. ร่วมกับที่ปรึกษาและคณะกรรมการสโมสร ออกไปให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาบุคลิกภาพ การพูดในที่ชุมชนให้กับโรงเรียน องค์กร และชมรมต่างๆ 11. การหาสมาชิก แม้จะเป็นช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และเป็นช่วงการฝึกแบบออนไลน์ ก็ได้ไปมอบตำราการฝึกพูดให้กับสมาชิกนอกสถานที่และที่บ้าน และในปีบริหาร 2565 ได้มีสมาชิกเข้ามาสมัครใหม่เป็นจำนวนถึง 27 คน 12. เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจกับสมาชิกที่มีความรู้ความสามารถในการฝึกและมีความเสียสละในการช่วยกิจกรรมต่างๆของสโมสร ในฐานะผู้บริหารองค์กร ได้พิจารณาคัดเลือกสมาชิกดีเด่นในรอบปี ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่จำนวน 4 คน เพื่อยกย่องประกาศเกียรติคุณ ในโอกาสอันดีนี้ ขอแสดงความยินดีกับนายกสโมสรท่านใหม่ คุณภัทรพล หนูคงเจริญวิทย์ ที่เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ต่างๆ ตลอดจนคณะกรรมการปีบริหาร 2566 ขอเป็นกำลังใจในการทำงานเพื่อนำพาสโมสรให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป และขอขอบคุณอดีตนายก คณะกรรมการบริหาร และมวลมิตรสโมสรทุกท่าน ที่ได้ให้คำแนะนำช่วยเหลือ สนับสนุนในด้านต่างๆ และเป็นกำลังสำคัญในการทำงานตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา แม้นครบรอบในตำแหน่งแห่งนายก ไม่วิตกได้ทำงานช่วยสานฝัน จะค้ำจุนสโมสรเป็นสำคัญ แม้นคืนวันจะผ่านไปใจคะนึง